พิธีพระราชทานเพลิงศพ พระครูโสภิต ปัญญาภรณ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดเหนือ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด อดีตเจ้าคณะอำเภอเสลภูมิ วันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2566
ได้ทำพิธี อุทิศเป็นทักษิณานุปทานเรียกว่าทักษิณานุปทานธรรมสิ่งเหล่านี้จะเป็น
นี่โรงทานครับ โรงทานจากร้านปานี นะลูกหลานคุณตาชายคุณยายปานีชัยมังนะครับ
สาธุสาธุ
สาธุครับเร็ว นะครับ จะไปไหนกันทีนี้
ตังจะไปเอาข้าวจี่ครับ
ก็มีน้ำครับ น้ำและขนมเกือบหมดแล้วครับ ขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับ อันนี้โรงทานจากร้านปณีครับ ร้านปณี
สุขภาพแข็งแรง
ครับขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆครับ เจ้าของร้านก็ให้เฮงรวยๆครับ
เอาน้ำไปน้ำก็ได้เด้อค่ะ
มีน้ำด้วยนะครับ น้ำด้วยน้ำด้วย ครับ
เอาล่ะมาเอา ไปแบ่งกันกิน น้ำก็เอาได้ค่ะ
อันนี้ขนมแล้วก็มีน้ำ
มาเอาไปกินแบ่งกันไปกิน มาค่ะมาเอา
น้ำด้วยครับน้ำก็มี พ่อปลาเลยครับจากไหนครับจากร้านไหนครับ
ของพ่อครูบิดาบ้านนางาม
อ๋อพ่อครูบิดา
ค่ะของพ่อครูบิดาบ้านนางามตอนนี้ติดงานอยู่เลยให้โยม
โอเค ให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะครับ อันนี้โรงทานอะไรครับส้มตำโอ้ ขายดีขายดีขายดีเกือบหมดแล้ว
ค่ะ ขายดี
ส้มตำจากเจ้าเก่าเลยด้วยเนี่ย เจ้าเก่าเมืองเสลภูมิเลย ได้บุญเยอะๆเลย
จ้า มาเอามา
บริการนิดใบเอี่ยมนะครับ ท่านที่หนึ่งท่านที่สองเรียนเชิญดร.ณัฐสิทธิ์วงศ์ตลาดอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาหลายจังหวัดและก็จังหวัดสุดท้ายคือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเรียนเชิญทั้งสองท่านทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดที่หนึ่งครับ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนิดใบเอี่ยม ท่านดร.ณัฐสิทธิ์วงศ์ตลาดอดีตผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจากหลายจังหวัดจังหวัดสุดท้ายคือจังหวัดกาฬสินธุ์เรียนเชิญสองท่านทอดผ้าบังสุกุลชุดที่หนึ่งครับ